สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเว็บ lsm99 กันเช่นเคยนะครับเว็บนี้จะเป็นเว็บที่รวบรวมเกมมาไว้หลายๆเกมให้ทุกคนได้มารู้จักและก็ลองเล่นกันนะครับโอเคเราก็จะมารีวิวเกมในค่ายของ Sky เติมตังค์กันก่อนเลยครับทุกคนโอเคเราจะมา รีวิวเกมดีๆกันนะวันนี้เราจะมารีวิวเกมนะครับผม Knigth Saga นะครับโอ้โหอัศวินของเรา โอเคครับทุกคนแล้วกดปุ่มเล่นเกมนะครับ เข้ามาหน้าของเกม Knigth Saga แล้วนะโอ้โห เราอัศวินและอะไรเนี่ยน่าจะเป็นอัศวินแถบพวกไอริสหรือว่าพวกนอร์ดิกไม่แน่ใจนะครับทุกคน <laughs> มาดูนะครับใจก่อนนี่เป็นเจ้าหญิงเขานะฮะนี่ก็ ไอคอนที่เขาจ่ายนี่ Y พี่เกม จัดไปฮะตามนี้เลย โอเคครับแล้วก็จะมากดเทอร์โบก่อนนะเร่งความไวปุ่ม speed จัดไปฮะ อัศวินของเราโอ้เล่นเกมพีสองครั้งเริ่มสิครับ free spin สองครั้งด้วย ไอ้ ครั้งหนึ่ง จัดไปฮะ อ้าวคูณสองคูณสาม เฮ้ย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  โอ้ยถือว่าโอเคนะ ผมชอบเกมนี้มากผมชอบส่วนตัวแล้วผมชอบในเรื่องของอัศวินหรือว่าชุดเกราะอย่างเงี้ยผมชอบนะเท่อยู่นะ เอ้าเล่นฟรีแล้วเหรอ ได้อัศวินก็เล่นฟรีไนท์15 บาทโอเคอลังการมากชุดเกราะสวยนะ จะไปฮะ ปึ๊บ จัดไป4 บาท auto 10 auto 10 ครั้งทุกคน auto 10 ครั้ง เรียบร้อย100 กว่าบาท รัวๆฮะเสียงแบบตอกตะปู จัดไป auto ปึ๊บ กดเองกันรอบนี้ จัดไปฮะ Knigth Saga โอ้โห โคตรตีมาสวินตีมากลบเลยฮะผมชอบมาก มันต้องมาแล้วแหละนี่เหรอ อ๋อ7 บาท ปึ๊บเฮ้ยโอ้โห จัดมาอีกครับ57หัวทองมาเลย25ปึ๊บ70 บาท ปึ๊บจะไปฮะ จัดไปที่60 บาท บวกไปอีกครับ มาเริ่มไป free spin 3 ครั้งเนี่ยจัดมา ครั้งที่2เกลือครั้งที่3โอเคครับ0 บาทนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเล่นต่อ เรียบร้อย แต่ต่อฮะปึ๊บ 15 บาท เรียบร้อยไหมแล้วครับ มา แล้วสามารถ เรียกว่าค่อยๆรอก็ได้นะ แล้วแต่เราอ่ะหรือว่าเราจะทำเลยก็ได้นะไอ้ที่ฟรีเกมนะเดี๋ยวผมรอก่อนบ้างก็ได้ มาอีก5ละ บอกไปอีกครับ มาซะเยอะเลย มานะฮะไปเรียบร้อยมาอีกแล้ว โอเค มาผมก็จะมาใช้เกมฟรีกัน7ครั้งมา แพ้นี่คือลูกเล่นที่เจ๋งมาก7ครั้งฟรีของเรามา ปึ๊บปึ๊บมาอีกมา บวกไปอีก1คูณไปสิอ๋อคูณ2คูณไปอีก คูณไหมฮะอ๋อเฉพาะช่องแรกนะโอเคโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย คูณไปอีกฮะ คูณอีกไปคูณอีก คูณอีกครับ แน่นอนจริง เท่าไหร่ครับ178โอเค โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Knigth Saga กันวันนี้ครับก็เป็นเกมสล็อตที่อยู่ในธีมของอัศวินนะเหมาะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของนักรบชุดเกราะหรือว่าพวก Knight เนี่ยเหมาะมากเลยครับผมก็ชอบเลยคนหนึ่งส่วนตัวนะ โอเคครับถ้าชอบคลิป